ร้าน HP Superbike นะครับเพชรเกษม 81 หนองแขมนะครับผม วันนี้มาดู ER6N นะครับ ปี 2016 นะครับ มีท่อแต่งนะครับ ล้อทองนะครับผม ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งนะครับ เลขไมล์ 19,000 นะครับ มีกันดีด ล้อหลังด้วยนะครับ ไฟหน้าแสงสีขาวนะครับ กระจกปลายแฮนด์ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ หน้าเพจหน้าเว็บหรือว่าไลน์ก็ได้ครับผม ตามเบอร์หน้าเพจหน้าไลน์เลยครับ ER ปี 16 นะครับผม